สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังคลิปข่าวของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำนะคะ เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานายไฮโกมาส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนี ได้แถลงว่ารัฐบาลเยอรมนีกำลังเฝ้าดูพระจริยวัตรของกษัตริย์ไทยในแคว้นบาวาเรีย ประเทศเยอรมนีอย่างต่อเนื่องและจะเกิดผลสืบเนื่องทันทีหากเราประเมินแล้วว่ามีการกระทำใดๆที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย ผ่านมา2สัปดาห์ล่าสุด ทางเอเจนซี่ข่าวของประเทศเยอรมนีได้แถลงความคืบหน้าต่อกรณีนี้บนเว็บไซต์ DPA International เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ก่อนอื่นขอขยายความหมายของ News Agency นี้ให้เข้าใจคร่าวๆว่าหน่วยข่าวนี้หมายถึงองค์กรรวบรวมข่าวให้สื่อมวลชนมีชื่อเป็นภาษาเยอรมันว่า Deutsche Presse Agentur หรือตัวย่อ DPA ข่าวที่ออกจาก News Agency ถือว่าเป็นข่าวที่เป็นทางการ เนื่องจากสื่อในรูปแบบอื่นเช่นสถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์จะนำข้อมูลข่าวนี้ไปนำเสนอต่ออีกทอดหนึ่งกลับมาที่รายละเอียดข่าวที่เป็นประเด็นของรัฐบาลเยอรมนี DPA พาดหัวว่าที่เบอร์ลิน ไม่ปรากฏหลักฐานว่ากษัตริย์ไทยกระทำสิ่งผิดกฎหมายในเยอรมนี รัฐบาลเยอรมนีกล่าวว่าไม่มีหลักฐานว่ากษัตริย์มหาวชิราลงกรณ์ของไทยได้กระทำสิ่งผิดกฎหมายในขณะที่อยู่ในเยอรมนี ซึ่งพระองค์ใช้เวลาพำนักอยู่ที่นั่นเป็นส่วนใหญ่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาผู้ประท้วงฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตยของไทยได้เดินขบวนไปยังสถานทูตเยอรมนีในกรุงเทพมหานครเพื่อเรียกร้องให้เบอร์ลินตรวจสอบว่ากษัตริย์ไทยได้มีการออกคำสั่งปกครองประเทศจากเยอรมนีหรือไม่ ในคำตอบที่เป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อมีคำถามในรัฐสภาที่ตั้งกระทู้ถามโดยสมาชิกสภานิติบัญญัติของพรรคกรีนส์ และกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า คาดหวังว่ากษัตริย์ไทยจะไม่ทำการตัดสินใจใดๆที่ขัดต่อระบบกฎหมายของเยอรมนี กฎหมายระหว่างประเทศ หรือการรับรองสิทธิมนุษยชนในระดับสากล ข่าวยังระบุต่อไปว่ารัฐบาลเยอรมนีไม่มีหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่า กษัตริย์ไทยได้ดำเนินการใดๆในการตัดสินใจดังกล่าวในระหว่างที่ประทับอยู่ในเยอรมนี DPA รายงานว่าปัจจุบันกษัตริย์วชิราลงกรณ์อยู่ในประเทศไทย แต่เป็นเจ้าของวิลล่าในบาวาเรียนแอลป์ ในช่วงที่มีการล็อกดาวน์โคโรนาไวรัสของเยอรมนีเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เขายังพำนักอยู่ในโรงแรมหรูในสกีรีสอร์ทของเมืองกามิชพาเทนเคเชนแม้ว่าโรงแรมจะถูกห้ามไม่ให้มีการเปิดให้บริการหรือการพักค้างคืน ข้อความในจดหมายที่ส่งไปยังสถานทูตโดยผู้ประท้วงเมื่อเดือนที่แล้ว ผู้ประท้วงขอให้เบอร์ลินเปิดเผยบันทึกการเดินทางของกษัตริย์วชิราลงกรณ์เพื่อตรวจสอบว่าพระองค์ได้ดำเนินกิจการของรัฐไทยหรือไม่ เช่น การรับรองงบประมาณประจำปีของรัฐบาลไทยจากประเทศเยอรมนี นอกจากนี้ยังขอให้เยอรมนีพิจารณาข้อกล่าวหาว่าวชิราลงกรณ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทรมานและบังคับให้ผู้ขัดแย้งทางการเมืองหายตัวไป ในคำตอบเป็นลายลักษณ์อักษรมิเกล บาร์กา ปลัดกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าตามข้อมูลของรัฐบาลไทยการที่กษัตริย์ไทยพำนักอยู่ในเยอรมนีมีลักษณะเป็นการประทับส่วนพระองค์ แต่มาการิต บาวเซอร์ สมาชิกสภาของพรรคกรีน ผู้ตั้งคำถามนี้ต่อรัฐสภากล่าวว่า ไม่น่าเป็นไปได้ประมุขแห่งรัฐที่ใช้เวลาพำนักอาศัยยาวนานหลายเดือนในเยอรมนีแน่นอนว่าจะมีออกคำสั่งที่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในประเทศของพระองค์ เธอกล่าวอีกว่าคำถามที่ว่ารัฐบาลเยอรมนีกำลังทำอะไรในการต่อต้านพฤติกรรมผิดกฎหมายเช่นนั้น ยังคงไม่ได้มีคำตอบ เมื่อพิจารณาจากการกระทำที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นต่อฝ่ายต่อต้านในประเทศไทย ดิฉันขอความชัดเจนว่าทรงมีคำสั่งใดๆไปถึงรัฐบาลจากแผ่นดินเยอรมนี ไฮโกมาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตอบกระทู้ในรัฐสภาเมื่อเดือนที่แล้วว่า เขาจะไม่ยอมให้กษัตริย์ปกครองไทยจากดินแดนของเยอรมนี เราอธิบายไว้ชัดเจนว่าการดำเนินการทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยไม่ควรมาจากดินแดนของเยอรมนี เราได้รับการรายงานว่าเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นหลายครั้งที่นี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลกลางเยอรมนีไม่เห็นด้วย และนี่แตกต่างจากกรณีที่เรามีเกี่ยวกับนายอเล็กซี่ นาวาลนีแกนนำฝ่ายค้านรัสเซีย หากมีแขกของประเทศเราเข้ามาดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับประเทศของพวกเขา เราจะดำเนินการคัดค้านอย่างแน่นอน DPA รายงานว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์สืบทอดราชบัลลังก์หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระราชบิดา กษัตริย์ภูมิพลอดุลยเดชในปี 2559 และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ได้ขยายอำนาจควบคุมการคลังของสถาบันกษัตริย์ผ่านสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ รวมทั้งควบคุมหน่วยทหารที่มีความสำคัญ สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่เข้มงวด ซึ่งการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มีโทษจำคุกสูงสุด 15 ปี แต่ผู้ประท้วงกล้าที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น ในการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นเรื่องต้องห้ามในสังคมไทย การเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเป็นเวลานานหลายเดือน นักเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีรัฐบาลใหม่ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ แต่ในการตอบสนองนั้น รัฐบาลได้ปราบปรามผู้ประท้วงโดยการจับกุมคุมขังผู้ประท้วงหลายสิบคนเนื่องจากฝ่าฝืนพระราชกำหนดการชุมนุมสาธารณะที่ผิดกฎหมาย หลังจากการรายงานข่าวนี้จาก DPA สื่อเยอรมันหลายสำนักก็ได้อ้างอิง DPA และรายงานไปในทิศทางเดียวกัน เช่น Hosenham 24 พาดหัวข่าวว่ากษัตริย์ไทยปกครองจากบาวาเรียหรือไม่ นี่เป็นการสอบสวนของกระทรวงการต่างประเทศ และมีรายละเอียดข่าวเช่นเดียวกันกับ DPA มีส่วนเพิ่มเติมคือ ซีวิม ดักดิรัน นักการเมืองจากพรรค Left หรือพรรคซ้าย ผู้ซึ่งได้รับคำตอบเกือบเหมือนกัน จากการถามนิวแอนน ดักดิรัน มองว่าการพำนักระยะยาวของกษัตริย์ในเยอรมนีเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ นี่เหมือนเป็นการตบหน้าขบวนการประชาธิปไตยไทย เธอกล่าว RP ออนไลน์อีกสื่อหนึ่งของเยอรมนีพาดหัวว่า ผู้ประท้วงชาวไทยเรียกร้องการตรวจสอบว่ากษัตริย์ไทยได้ทรงงานในประเทศเยอรมนีหรือไม่ ส่วนสื่อบิลพาดหัวว่าไม่มีหลักฐานว่ากษัตริย์ไทยทำการละเมิดใดๆในเยอรมนี ในขณะที่สื่อประเทศใกล้เคียงอย่างสวิตเซอร์แลนด์มีการรายงานและได้พาดหัวว่าขณะนี้ไม่มีหลักฐานยืนยันว่ากษัตริย์ไทยทำการละเมิดใดๆในเยอรมนี นอกจากนี้ใน Facebook ส่วนตัวของมาการิต เบลเซอร์สมาชิกสภานิติบัญญัติจากพรรคกรีนส์ ที่ได้แสดงความเห็นเรื่องกษัตริย์ไทยดังที่รายงานไปข้างต้น เธอได้โพสต์ข้อความหลังจากรัฐบาลเยอรมัน โดยกระทรวงการต่างประเทศได้ยืนยันว่าไม่มีหลักฐานว่ากษัตริย์ไทยได้ใช้พระราชอำนาจสั่งการจากดินแดนเยอรมนี เธอได้โพสต์ข้อความว่า เป็นเวลาหลายเดือนมาแล้วที่ประชาชนหลายแสนคนได้ประท้วงในประเทศไทยเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประชาธิปไตย หลักนิติธรรม และสิ้นสุดความรุนแรง แต่ขณะเดียวกันกษัตริย์มหาวชิราลงกรณ์ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในประเทศเยอรมนี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคำถามจึงเกิดขึ้น ไม่ว่าพระองค์ได้สั่งการกระทำที่โหดร้ายต่อกองกำลังความมั่นคงของไทยที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศจากดินแดนเยอรมนี ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องศึกษา รัฐบาลกลางต้องมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันและยืนอยู่ข้างการเคลื่อนไหวของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย ซึ่งหากมีความคืบหน้าต่อกรณีนี้ทางช่องจะรายงานให้ทราบต่อไป รับฟังข่าวจากสื่อของต่างประเทศกันไปแล้วทางช่องขอพาย้อนกลับมาฟังข่าวที่ถูกนำเสนอโดยสื่อ BBC ไทยเพื่อให้ทุกท่านได้รับฟังข้อมูลรอบด้านนะคะ สถาบันกษัตริย์ ท่าทีที่เปลี่ยนไปของเยอรมนีกับกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการพำนักในต่างแดนของประมุข การประทับในเยอรมนีของกษัตริย์วชิราลงกรณ์เป็นประเด็นที่สสพรรคฝ่ายค้านของเยอรมนีสอบถามไปที่รัฐบาลผ่านช่องทางของรัฐสภาหลายครั้งในรอบกว่า1เดือนที่ผ่านมา คำชี้แจงแต่ละครั้งจากกระทรวงการต่างประเทศมีระดับความเข้มข้นแตกต่างกัน ล่าสุดเมื่อ 11 พฤศจิกายน สำนักข่าว DPA ของเยอรมนีรายงานว่านายมิเกล แบเกอร์ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศตอบกระทู้ของสสพรรคกรีนส์เป็นลายลักษณ์อักษรว่าจากข้อมูลที่ได้มาจากรัฐบาลไทยการประทับของพระมหากษัตริย์ไทยในเยอรมนีเป็นเรื่องส่วนพระองค์ทางกระทรวงคาดว่าพระมหากษัตริย์ไทยไม่ได้ทรงตัดสินพระราชหฤทัยที่เป็นการแทรกแซงระบบกฎหมายของเยอรมนี กฎหมายระหว่างประเทศหรือ หลักสิทธิมนุษยชนที่ได้รับการรับรองระหว่างประเทศขณะทรงประทับอยู่บนแผ่นดินเยอรมนี อย่างไรก็ดีนางมาร์กาเรเทอร์ เบลเซอร์ สส.พรรคกรีนส์ ผู้ยื่นกระทู้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่าไม่น่าเป็นไปได้เพราะประมุขของรัฐซึ่งใช้เวลาประทับในเยอรมนีแต่ละครั้งนานหลายเดือนแน่นอนว่าต้องมีการออกพระราชบัญชาที่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในประเทศของพระองค์ DPA อ้างคำพูดของนางเบลเซอร์ ท่าทีที่อ่อนลง2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวจากสภาผู้แทนราษฎรเยอรมนีเมื่อ 29 ตุลาคมว่า ผู้แทนรัฐบาลเยอรมนีได้กล่าวบรรยายสรุปในประเด็นที่เกี่ยวกับกษัตริย์ไทยให้ที่ประชุมคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรฟังว่า รัฐบาลเชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้รับอนุญาตให้ตัดสินพระทัยเป็นครั้งคราว ตราบใดที่พระองค์ไม่ได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจอย่างต่อเนื่องในแผ่นดินเยอรมนี เมื่อถามถึงพระราชสถานะของพระมหากษัตริย์ไทยผู้แทนรัฐบาลเยอรมนีชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการว่า พระองค์ทรงถือวีซ่าที่อนุญาตให้ทรงประทับอยู่ในเยอรมนีได้นานหลายปีในฐานะบุคคลทั่วไป และทรงได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตในฐานะประมุขของรัฐ เป็นที่ชัดเจนว่าหลายคนมองว่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นเป็นปัญหาแต่ทางรัฐบาลระบุว่านี่ยังไม่ถือว่าเป็นการทรงปฏิบัติภารกิจด้านการเมืองอย่างต่อเนื่องแหล่งข่าวกล่าวเพิ่มเติม แต่3 วันก่อนหน้านั้นถ้อยแถลงของนายไฮโกมาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีต่อผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมฟังดูขึงขัง รัฐบาลเยอรมนีกำลังเฝ้าดูพระจริยวัตรของกษัตริย์ไทยในแคว้นบาวาเรียเยอรมนีอย่างต่อเนื่องและ จะเกิดผลสืบเนื่องทันทีหากเราประเมินแล้วว่ามีการกระทำใดๆที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย และบอกอีกว่ารัฐบาลเยอรมนีแถลงไปหลายครั้งแล้วว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ที่จะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติภารกิจทางการเมืองขณะพำนักอยู่บนดินแดนเยอรมนี การแถลงดังกล่าวมีขึ้นในวันเดียวกับที่ผู้ชุมนุมในนามกลุ่มเยาวชนปลดแอก ได้จัดกิจกรรมเดินขบวนไปสถานทูตเยอรมนีในกรุงเทพมหานครและยื่นจดหมายต่อผู้แทนของสถานทูตเพื่อให้ตรวจสอบในประเด็นต่างๆเช่น การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานราชการแผ่นดินและใช้เวลาส่วนมากประทับอยู่ในเยอรมนี ประเด็นเรื่องการเก็บภาษีมรดกของทางการเยอรมนีและข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนของข้าราชบริพารเป็นต้น การตั้งกระทู้ของพรรคกรีนส์ที่มีคะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎรรวม 67 จาก 709 ที่นั่ง เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม นายฟริตยอฟ ชมิด สสพรรคกรีนส์ได้ถามรัฐมนตรีต่างประเทศในสภาถึงกรณีที่กษัตริย์ไทยทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการประทับอยู่ในรัฐบาวาเรีย ซึ่งเป็นประเด็นที่ผู้ประท้วงที่ประเทศไทยแสดงความไม่เห็นด้วยต่อค่าใช้จ่ายที่ทรงใช้ในการประทับอยู่ในต่างแดนและการที่ไม่ประทับอยู่ในประเทศ เหตุใดรัฐบาลเยอรมนีจึงยอมอดทนต่อพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมากเช่นนี้ ซึ่งในความเห็นของผมเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ที่ประมุขของประเทศอื่นดำเนินงานการเมืองบนแผ่นดินเยอรมนี นายมาร์สชี้แจงต่อคำถามนี้ว่า เราอธิบายไว้ชัดเจนว่าการดำเนินการทางการเมืองที่เกี่ยวกับประเทศไทยไม่ควรมาจากดินแดนของเยอรมนี หากมีแขกของประเทศเราเข้ามาดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับประเทศของพวกเขา เราจะดำเนินการคัดค้านอย่างแน่นอน แท้จริงแล้วบุคคลที่อยู่ในสถานะประมุขแห่งรัฐหมายถึงใครบ้าง ประมุขของรัฐสามารถดำเนินกิจกรรมใดได้บ้าง และมีเอกสิทธิ์คุ้มครองอย่างไร ขณะพำนักหรือประทับในต่างประเทศ BBC ไทยรวบรวมข้อมูลและสอบถามความเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ใครคือ Head of State เว็บไซต์สถาบันการต่างประเทศเทววงศ์วโรปการสังกัดกระทรวงการต่างประเทศของไทย ให้คำจำกัดความคำว่า Head of State หมายถึง ผู้แทนที่สำคัญที่สุดของรัฐ หรือประมุขของรัฐ ในบางกรณีอาจทำหน้าที่เป็นตัวแทนของรัฐ ในการเจริญความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ โดยมีอำนาจเต็มที่จะประกอบการใดๆก็ได้ ประมุขของรัฐอาจได้แก่พระจักรพรรดิ พระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี และประธานาธิบดี ประมุขของรัฐย่อมมีสิทธิที่จะได้รับการเคารพและการยอมรับนับถือจากประเทศอื่นๆ ในสังคมนานาประเทศ ในแง่พิธีการทูต ผู้ที่เป็นกษัตริย์อาจได้รับเกียรติแตกต่างกับผู้ที่เป็นประธานาธิบดี แต่ความแตกต่างเช่นนี้หามีความสำคัญในแง่กฎหมายอย่างใดไม่ เมื่อประมุขของรัฐเดินทางไปเยือนต่างประเทศ ตัวประมุขพร้อมด้วยบุคคลในครอบครัวและบริวารทั้งหลาย ตลอดจนถึงทรัพย์สินของประมุขจะได้รับความคุ้มกันทั้งในทางแพ่งและอาญา ประมุขของรัฐสามารถทำอะไรได้บ้างขณะอยู่ในต่างประเทศ ศาสตราจารย์มาร์ค เวลร์ ประธานสถาบันการศึกษาด้านกฎหมายและรัฐธรรมนูญระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ อธิบายว่าโดยปกติแล้วหากประมุขของรัฐอยู่ระหว่างเดินทางเยือนต่างประเทศก็ยังจะสามารถปฏิบัติภารกิจที่เป็นทางการขณะอยู่ที่ต่างประเทศได้ อาทิ การเดินทางเยือนต่างประเทศของประธานาธิบดีสหรัฐจะยังสามารถบัญชาการภารกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในอเมริกา ทั้งของคณะรัฐมนตรีและอื่นๆ ในเวลาเดียวกัน เพราะไม่มีข้อห้ามใดๆไม่ให้ปฏิบัติดังกล่าวในระหว่างการเยือนต่างประเทศซึ่งมักจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ ศาสตราจารย์เวลเลอร์ กล่าวว่าในกรณีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยอาจมีความแตกต่างออกไป เนื่องจากพระองค์ประทับในเยอรมนีเป็นเวลาต่อเนื่องซึ่งไม่น่าจะเป็นการเยือนโดยปกติทั่วไปของประมุข แต่น่าจะเป็นการเยือนส่วนพระองค์ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายจากเคมบริดจ์กล่าวอีกว่าในระหว่างเยือนต่างประเทศประมุขของรัฐได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองจากประเทศผู้ต้อนรับโดยไม่มีเงื่อนไขโดยประเทศผู้ต้อนรับไม่สามารถจับกุมดำเนินคดีหรือบังคับใช้กฎหมายใดๆของประเทศผู้ต้อนรับกับประมุขของรัฐที่ไปเยือนได้ เขากล่าวด้วยว่าประมุขของรัฐเป็นบุคคลที่ไม่อาจแตะต้องได้เว้นเสียแต่ว่าประมุขของรัฐเองจะไม่ใช้เอกสิทธิ์ดังกล่าว ซึ่งในกรณีของพระมหากษัตริย์ไทยเขาไม่เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้น สิ่งเดียวที่จะปฏิบัติต่อประมุขแห่งรัฐได้คือการประกาศให้เป็นบุคคลไม่พึงประสงค์ชี้ว่าได้มีการใช้สิทธิคุ้มครองไปในทางไม่ถูกต้องและเชิญให้ออกนอกประเทศ หรือบังคับให้ออกนอกประเทศแต่นั่นก็จะก่อให้เกิดความร้าวฉานทางการทูตระหว่างสองประเทศ ห้ามละเมิดสิทธิมนุษยชน ศาสตราจารย์เวลร์กล่าวว่าภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศประมุขของรัฐไม่สามารถกระทำการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมระหว่างประเทศ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติซึ่งในกรณีของเยอรมนีก็คงไม่ยินดีให้ผู้ใดกระทำการเช่นนั้นในแผ่นดินของตนอย่างไรก็ดีเยอรมนีเองก็มีกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองด้านสิทธิมนุษยชนและจะต้องแน่ใจได้ว่าไม่มีการกระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนใดๆเกิดขึ้นในเยอรมนี วีซ่าระยะยาวแบบมีเงื่อนไข BBC ไทยได้สอบถามไปยังกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีเกี่ยวกับการประทับในเยอรมนีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้รับคำตอบว่าไม่สามารถให้ความเห็นในเรื่องวีซ่าของพระองค์ได้ ขณะที่ประธานสถาบันการศึกษาด้านกฎหมายระหว่างประเทศ รัฐธรรมนูญ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เชื่อว่าหากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีถิ่นประทับในเยอรมนี ก็อาจเป็นไปได้ว่าพระองค์ไม่น่าจะถือวีซ่าปกติทั่วไป แต่ทางการเยอรมนีออกวีซ่าที่มีเงื่อนไขพ่วงไปด้วยว่าจะไม่สามารถปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับรัฐไทยได้ หรือห้ามดำเนินการทางการเมืองใดๆขณะอยู่ในเยอรมนี ผมไม่สามารถยืนยันในจุดนี้ได้ แต่ดูเหมือนสสในสภาเยอรมนีเชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้น ศาสตราจารย์เวอร์กล่าวอีกว่าเยอรมนีมีสิทธิ์ระงับวีซ่าที่ออกให้โดยมีเงื่อนไข และหากเป็นเช่นนั้นแล้วผู้ที่ถูกระงับวีซ่าก็จะต้องเดินทางออกนอกประเทศ เพราะเอกสิทธิ์คุ้มกันที่ได้รับไม่ได้คุ้มกันไปถึงการถูกให้ออกจากประเทศ เพราะกระทำการใดๆโดยไม่เป็นไปตามสถานะที่ได้รับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวของมี่ม่อน ถ้าท่านต้องการรับฟังคลิปเก่าย้อนหลังทั้งหมด สามารถกดเข้าที่ #มี่ม่อน หรือจากหมวด PlayList หรือจากลิงก์รวมที่วางเอาไว้ให้ใต้คลิป และบางท่านอาจพบประสบปัญหาคลิปของช่องไอสัตว์กูขำไม่สามารถรับชมได้ เนื่องจากถูกปิดกั้นการเข้าถึงในประเทศไทยและในเวียดนาม ขอให้ท่านลองเปลี่ยนการตั้งค่า location ด้านล่างของ YouTube เป็นประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทย หรือการใช้แอป VPN โดยการค้นหาแอปพลิเคชันจาก Play Store และติดตั้งตามขั้นตอนก็จะสามารถแก้ไขปัญหาการถูกปิดกั้นการเข้าถึงได้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ